ค่ะวันนี้นะคะ เจ๊ต๊อกแต๊กกับพี่น้องค่ะและซับนอบันเทิงศิลป์แรดแรดค่ะและแรดค่ะ
But I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแต๊กจะมาทำอะไรบ้างนะคะแต๊กก็จะมาปรึกษากับคุณหมอหมิงนะนะคะ เกี่ยวกับการปลูกผมว่าเราจะสามารถที่จะทำปลูกผมในส่วนไหนได้บ้างนะคะ ที่สำคัญค่ะ คุณหมอบอกว่าวันนี้จะพาทำทรีทเมนต์ผมด้วยนะคะ แล้วก็เพราะว่าแต๊กมีปัญหาเรื่องเส้นผมค่ะ ผมบางพี่น้องค่ะผมบางนะคะ แล้วก็ผมจะไม่ค่อยมีนะคะบางบางคนก็ถามว่าใส่วิกเยอะเกินไปไหมนะคะ แต่ว่าส่วนหนึ่งแต่เองก็ใส่วิกก็มีส่วนนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอดูค่ะว่าเราจะวิธีการปลูกผมยังไงนะคะหลายๆปีก็อยากปลูกผมมาแล้วแหละ แต่ว่ารู้สึกกลัวนะครับได้ยินข่าวว่ามันจะเป็นเหมือนศัลยกรรมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราจะกลัวอย่างแรกคือว่าเราปลูกไปแล้วจะชิมส้มตำได้ไหมอย่างเงี้ยแต่ปีนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะเพิ่มพลังงานให้กับเส้นผมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะทำอย่างอื่นด้วยค่ะพี่น้องขานะคะ มาวันแรกก็ปัวปาอลังเวอร์นะคะ วันนี้นะคะดีใจมากเลยนะคะ ได้ติดตามนะคะ คุณหมอหมิงทางเพจนะคะของคลินิกนะคะ วันนี้ได้มาเจอตัวเป็นๆคุณหมอหล่อด้วยค่ะท่าทางจะมือเบาด้วยนะคะ รับประกันได้เลยค่ะว่าไม่เจ็บแน่นอนค่ะ
อาทิมาแฮร์เซ็นเตอร์ คลินิกที่คนไข้ไว้วางใจให้ดูแลมากที่สุด